พี่หน่อยพี่หน่อยบอกโปรโมชั่นวันที่สิบเดือนสิบหน่อยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
เลยค่ะโปรโมชั่นวันที่ สิบ เดือน สิบ นี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆนะสำหรับคนที่มี plan อยากจะเปิดร้านกาแฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กๆ ร้านใหญ่ๆนะคะ อยากเปิดร้านนะคะ มาที่นี่ค่ะ ครบจบนะคะ ในเซตเดียวเลย เรามีส่วนลดนะคะ ตั้งแต่เครื่องชงอัตโนมัติค่ะ เครื่องชงหนึ่งหัวกรุ๊ปค่ะ เครื่องชงหนึ่งหัวกรุ๊ปนะคะลดเพิ่มไปเลยค่ะ สองพัน ถึง ห้าพัน บาท
โอ้
และถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะได้ค่ะเป็นเซตเครื่องชงนะคะสำหรับร้านคาเฟ่สองหัวกรุ๊ปค่ะ ลดไปเลยค่ะทุกคน สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท ในเซตค่ะ ได้ไปควบคู่กับเครื่องบดนะคะ มีเครื่องปั่นค่ะ มีอุปกรณ์ของแถมค่ะ และมีคอร์สเรียนฟรีด้วย
กี่ท่านคะ
มาเรียนได้สามท่านเลยค่ะ ถ้าเป็นสองหัวกรุ๊ปฟรีค่ะ service ทั่วประเทศไปสอนให้ถึงที่เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่ได้อยากเป็นเซตโปรโมชั่นค่ะ ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ เป็นส่วนลดค่ะ ซื้อเครื่องชงเดี่ยวๆนะคะ ส่วนลดค่ะ ซื้อเครื่องบดเดี่ยวๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องปั่นสมูทตี้ค่ะ นี่เลย ราคาส่วนลดนะคะ สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะทุกคน
โอ้ คุ้มค่ะ คุ้มมาก
คุ้มมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจค่ะ หรือว่าอยากจะจองนะคะ โปรโมชั่นตัวนี้นะคะ สามารถมัดจำไว้ก่อนได้เลยค่ะ
จำขั้นต่ำเท่าไหร่คะ
ห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน เราสามารถซื้อได้ในราคาเซ็ตโปรโมชั่นวันที่ สิบ เดือน สิบ ได้ค่ะ สามารถมารับนะคะ ของค่ะภายในสิ้นปีได้เลย รีบมาจองกันเยอะๆนะ